สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้าหนุ่ยจะพาไปทาน มื้อกลางวันนะคะ ที่ร้านบ้านขนมคุณภัทรานะคะ อยู่ แยกก่อนถึงแยกอำเภอบ้านไผ่นะคะ บรรยากาศของร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศของเขานะคะ ก็จะ มีทั้งขนมของฝากนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ เปิด 8 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ พอเข้ามาภายในร้านแล้วนะคะ ก็จะมีร้านของฝากนะคะ ให้เราเลือกจับจ่ายซื้อ ได้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นคาเฟ่นะคะ ถ้าเราอยากจะทานเป็นคาเฟ่เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเขามีเมนูแล้วก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็มีทั้งเมนูแนะนำนะคะ ก็ราคาอาหารของเขาจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นอาหารจานเดียว หรือสั่งเป็นอาหารเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ เหมือนเราไปทานเป็นอาหารจานเดียว ง่ายๆนะคะ มีชุดไข่กระทะชุดออมเล็ตนะคะ ก็คือเป็นเมนูทั้งอาหารเช้านะคะ แล้วก็อาหารกลางวัน หรือแม้กระทั่งอาหารเย็นนะคะ เพราะว่าเขาเปิดตลอดทั้งวันนะคะ จะทานเป็นมื้อไหนๆก็เหมาะ นะคะกับครอบครัวนะคะ มาก่อนมาซื้อของฝากด้วยมาทานอาหารด้วย หรือมาทานกาแฟเค้กขนมนะคะ ก็เหมาะนะคะ แล้วก็แวะเข้าห้องน้ำก่อน แล้วก็ซื้อของฝากก่อนที่จะเดินทางต่อนะคะ คือป้านุ้ยเนี่ยเวลาเรามาออกพื้นที่นะคะ แถวอำเภอบ้านไผ่เราก็จะมาแวะมาฝากมื้อกลางวันที่ร้านนี้นะคะ วันนี้เราก็เลยได้มีโอกาสได้เปิด เมนูให้เพื่อนๆดูนะคะ ราคาของเขาแล้วก็รวมไปถึงของหวานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม หรือโทสต์นะคะ ก็มีเมนูแรกของเราก็มาแล้วนะคะ นี่เป็นหมี่โคราชนะคะ เป็นหมี่โคราชกุ้งนะคะ คือเราจะสามารถ สั่งเป็นแบบหมูไก่กุ้งได้เลยนะคะ ก็แล้วแต่เราชอบนะคะ ส่วนจานนี้นะคะก็จะเป็นยำรวมมิตรทะเลนะคะ ที่ป้านุ้ยสั่งมาเพราะว่าวันนี้เนี่ยอยากจะทานอาหารที่มันมีรสชาติจัดจ้านนะคะเป็นมื้อกลางวัน อันนี้เป็นปีกไก่ทอดนะคะ ของเขาก็จะเป็นแบบแห้งนะคะ แล้วก็โรยไปด้วย หอมเจียวนะคะ อร่อยนะคะ เมนูนี้ เมนูต่อมานะคะ เราสั่งเป็นตำไทยไข่เค็มนะคะ ก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็ทานกับไข่เค็มก็จะอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ แล้วแต่คนชอบเลย เขาก็จะมีเมนูส้มตำหลายส้มตำอยู่นะคะ แล้วก็เมนูต่อมานะคะ ก็จะเป็นข้าวนะคะ เป็นข้าว สเต็กนะคะ อันนี้เป็นสเต็กที่เขาทำแบบเป็นซอสกะเพรานะคะ จิ้มจะอันนี้เป็นข้าว สเต็กนะคะ ซอสกะเพรานะคะ แล้วก็ใส่ไข่ดาวแบบไม่สุกนะคะ แล้วแต่เราสั่งได้นะคะ ส่วนเมนูนี้นะคะก็จะเป็นข้าวสเต็ก นะคะ หมูจิ้มแจ่วนะคะ อันนี้ก็เป็นจิ้มแจ่วแล้วเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปนะคะ มีเวลาเราทานอาหารจานเดียวก็จะมีน้ำซุปมาให้นะคะ บรรยากาศของร้านนะคะ ก็น่านั่งนะคะ ก็เป็นร้านในห้องแอร์นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ เป็นร้านบ้านขนมคุณภัทรานะคะ อยู่แยกอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ